พระมเหสีเสด็จ ถวายบังคมไทเฮา ลุกขึ้นเถอะ พระมเหสีมาหาข้า มีธุระอะไรอย่างนั้นหรือ กราบทูลไทเฮา หม่อมฉันมีเรื่องสำคัญ
一人月下
โอ้ สำคัญ
红妆，
จะมากราบทูลพระองค์เพคะ
不知伊人为
เรื่องอะไรเหรอ
谁伤。
ข้ารู้
鸟儿上长树，
ว่าเรื่องนี้อาจจะฟังดูไร้สาระ
像一对长马，
แต่ข้า
怎奈一人泪
จำเป็นต้องกราบทูล เพื่อความปลอดภัยของทุกคนในวังและของฮ่องเต้เพคะ
两行。一人独唱伴月光，
ว่ามาสิ
唯有故年共徜徉。柳叶轻下头，
ขอพระทัยไทเฮา ข้าทราบมาว่า
貌似心一上，
สนมยาง
一共贪玩过量。
เป็นปีศาจงูเพคะ ฮะ
人说两情若再永相望，
<laughs> อะไรทำให้เจ้าคิดอย่างนั้นล่ะ
奈何一见共去梦一场。
กราบทูลไทเฮา
戏中人断肠，
หม่อมฉันเห็นนาง
梦中暗思量，
เลื้อยกินหนูกินกบกินเขียดในวังเพคะ
自问手中鸳鸯为谁放？回望月下孤影见苍茫，
เจ้าเห็นกับตาอย่างนั้นเหรอ เพคะ
不解风情落花让身旁。
อ๋อ ไม่ได้การแหละ <laughs>
戏中两茫茫，梦中在情长，
ฮะ ไทเฮา
人群独上一
ไทเฮา
红妆。
ไทเฮาก็เป็นปีศาจงูเหรอเพคะ เปล่า เขาไม่ได้เป็นปีศาจงูนะ ไม่จริง ทหาร <laughs> ปิดประตู นางรู้ความจริงแล้ว <laughs>